ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่เขาฉกรรจ์นะคะ มาดูว่าพี่เขาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะคะ แล้วเกิดความมั่นใจโทรไปบอกนะคะ ว่ามาเที่ยวหน่อยมาเที่ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาแบบพอใจมากเลยนะคะ ว่าวิทำมาแล้วทำไมตั้ง6-7 ปีแล้วไม่ออก ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะตังกรเป็นยังไงคะ
คือความจริงแล้วเมื่อก่อนใช้แต่เคมีเป็นหลักนะครับนะ กับไอ้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงเนี่ยแต่ช่วงหลังๆมา แฟนของน้องสาวเนี่ยเขาทำงานที่กบินได้รู้จักกับน้องผู้ใหญ่คนนั้นเพราะเขาเป็น
ผู้ใหญ่ยิ่งค่ะ
ครับผู้ใหญ่ยิ่งเขาก็แนะนำแล้วก็แฟนของน้องสาวเนี่ยเขาไปดูที่สวนที่ใช้ตัวนี้มาแล้วหลังจากนั้น
อ่า อ๋อ หลังจากที่ได้ใช้
ก็ มันเนี่ยครับมันเห็นอย่างเงี้ยปีแรกเนี่ยเราจะให้พูดยังไงครับเนี่ย
ซื้อมาหว่าน ค่ะ จะให้พูดยังไงใช่ไหมคะ
จะให้พูดยังไงผมว่ามันคุ้ม
มาตอบโจทย์แล้วใช่ไหมคะ
ครับมันคุ้มอะฮะ
เพราะเราเฝ้ารอมาเป็นเวลา6-7 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับแล้วดินเนี่ยมันไม่แข็งเหมือนเดิมครับเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นดินดำ
โอ้โห
สภาพเปลี่ยนไปเลย
จริงๆเนี่ยโอ้ดินฟูค่ะ
สภาพเปลี่ยนไปเลยครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยดินจะแห้งแข็ง
โห
จะผิดกันเลย
โอ้นี่นะคะยืนยันตัวเป็นๆเลยนะคะ
ครับ
จากผู้ที่ใช้นะคะ เพราะวันนี้นะคะทุกท่านนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยนะคะ ว่าใช้แล้วจะเกิดผลลัพธ์ยังไงนะคะ เพราะมันตอบโจทย์นะพี่เนาะ
ครับแล้วใบเขียวมันแข็งด้วย
ค่ะ โอ้ใบเขียวมันเห็นนะคะ
เป็นมันแข็ง
จากที่ใบเหลืองๆก็บอกแล้วเมื่อก่อนใบเหลืองนะ
ครับ
ตอนนี้ใบเขียวนะคะ
เดี๋ยวนี้เคมีไม่ใช้เลยครับใช้แต่นี่อย่างเดียวเคมีไม่มีไม่เสียเงินซื้อเคมีสักบาทเลยเดี๋ยวนี้
อ้าว โอ้โห เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะคำยืนยันนะคะจากผู้ใช้จริงๆนะคะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ผู้ใดสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ My Power Set นะคะ แล้วก็ My Power Green Plus ของเรานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ